สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูวันเพ็ญนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาในการหาร้อยละของกำไรขาดทุนและลดราคานะคะ มาดูความหมายของคำถามกันก่อนนะคะจากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ วีรนุชซื้อนาฬิกา360 บาทขายไป400 บาทได้กำไรร้อยละเท่าไหร่นักเรียนคะ ราคาซื้อ กับราคาขายราคาขายมากกว่าราคาซื้อหมายความว่าได้กำไร โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามก็คือได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ความหมายของกำไรร้อยละเท่าไหร่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ถ้าลงทุนหรือซื้อมา100 บาท ได้กำไรกี่บาทโจทย์ต้องการรู้ตรงนี้นะคะในการถามกำไรร้อยละต่อไปค่ะ อุมาขายเสื้อได้เงิน500 บาท ถ้าซื้อมา600 บาทขาดทุนร้อยละเท่าไหร่นักเรียนดูจำนวนเงินนะคะที่ ขายเสื้อกับที่ซื้อมาซื้อมานี่คือเงินทุนนะคะ เห็นไหมคะว่าซื้อมาแพงกว่าแสดงว่า อุมาขายเสื้อขาดทุนนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ ความหมายของขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ก็หมายความว่า ถ้าทุนซื้อมา100 บาทขาดทุนกี่บาทนี่คือความหมายของคำถามข้อนี้นะคะต่อไปค่ะ ป้าแจ๋วติดราคาส้มกิโลกรัมละ60 บาทลดให้ผู้ซื้อกิโลกรัมละ2 บาทนะคะผู้ซื้อได้ลด ราคาร้อยละเท่าไหร่ ผู้ซื้อได้ลดราคาร้อยละเท่าไหร่นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ คนขายเขาลดให้กิโลกรัมละ2 บาท แสดงว่าเขาได้ส่วนลดแต่สิ่งที่โจทย์ถามคือหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าติดราคาขาย100 บาท ได้ลดกี่บาทนี่คือความหมายของคำถามนะคะ ทั้ง3ตัวอย่างนี้มีความหมายตามนี้นะคะ ทีนี้เรามา แก้โจทย์ปัญหานะคะ ในแต่ละข้อดู มาดูข้อที่1กันเลยค่ะ ซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งราคา500 บาทต่อมาขายให้เพื่อนไป625 บาท จะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ จะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่หมายความว่าอย่างไรให้นักเรียนแปลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ไหมคะหมายความว่าถ้าลงทุนหรือว่าซื้อมา100 บาทได้กำไรกี่บาทใช่ไหมคะแต่ในการแสดงวิธีหาคำตอบให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนแล้วก็หากำไรก่อนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเพราะฉะนั้นถ้าซื้อมา100 บาทหรือลงทุนขอโทษค่ะถ้าซื้อมา500 บาทหรือลงทุน500 บาท จะได้กำไรก็เอาราคาขายที่ขายให้เพื่อน ลบกับ ราคาที่ซื้อมา ก็จะเห็นว่าจากการขายเสื้อจะได้กำไร125 บาท เป็นกำไรที่จากการลงทุน500 บาทนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออยากรู้ว่าถ้าทุน100 บาทจะได้กำไรกี่บาท นักเรียนก็เขียนความหมายลงในบรรทัดที่2เลยค่ะ ถ้าทุน100 บาทได้กำไรกี่บาทนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดว่าเราจะนำตัวเลขใดมาคิดคำนวณถึงจะทราบคำตอบ ได้เรียนดูนะคะ เมื่อเราต้องการหากำไรเป็นร้อยละ เราก็จะเขียน กำไรต่อทุนจากบรรทัดที่1กำไรต่อทุนนะคะ ก็คือ125ต่อ500นะคะ แล้วก็คูณกับ ทุน100ก็จะได้125ต่อ500หรือ125ส่วน500คูณ100ถ้านักเรียนคิดคำนวณตรงนี้ก็จะได้คำตอบนะคะ มาดูเลยค่ะ ตัดทอนก่อนนะคะ100กับ500นะคะ ตัดทอนกันได้เอา100มา หาร100ได้1 500ก็หารด้วย100ได้เท่าไหร่คะ5ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ที่เหลือก็คือ125หารด้วย5ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้25บาทใช่ไหมคะ125หาร5ได้25บาทหมายความว่าถ้าลงทุน100บาทก็จะได้กำไร25บาท ทีนี้เวลาเราสรุปคำตอบเราจะสรุปเป็นร้อยละนะคะเป็นกำไรร้อยละนะคะ ละค่ะขายเสื้อให้เพื่อนได้กำไรร้อยละ25ไม่ต้องใส่หน่วยนะคะตรงนี้ นะคะเมื่อมีคำว่าร้อยละแล้วเราไม่ต้องใส่หน่วย ทีนี้วิธีลัดนะคะดูในรูปวงรีนี้เลยนะคะวิธีลัดก็คือให้นักเรียนดูจากส่วนที่เป็นบรรทัดที่2ตรงนี้เลยค่ะเราคิดคำนวณ กำไรได้จาก กำไรต่อทุน ซึ่งมาจากบรรทัดแรกที่โจทย์กำหนดนะคะกำไร125บาทต่อทุน500บาทแล้วเราก็คูณกับ100เพราะฉะนั้นการใช้วิธีลัดหรือใช้สูตรในการหากำไรร้อยละก็คือ กำไรต่อทุนคูณ100นะคะจากนั้นเราก็แทนค่ากำไรต่อทุนคูณ100ก็จะได้125ต่อ500แล้วก็คูณ100คำนวณออกมาแล้วก็จะได้25เช่นเดียวกัน สรุปแล้วกำไรร้อยละ25นะคะต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างข้อที่2นะคะ ร้านค้าซื้อตู้เย็นมาราคา 9,600 บาทแต่ขายให้ลูกค้าไปราคา 8,160 บาทร้านค้าขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ข้อนี้โจทย์ต้องการหาขาดทุนเป็นร้อยละนะคะเอาละค่ะ ความหมายของขาดทุนร้อยละเท่าไหร่หมายความว่า อย่างไรคะหมายความว่าถ้าทุน100บาทขาดทุนกี่บาท ใช่ไหมคะเอาละค่ะบรรทัดแรกในการแสดงวิธีหาคำตอบให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนนะคะแล้วก็หาส่วนที่ขาดทุนด้วย ร้านค้าซื้อตู้เย็นมา 9,600 บาท ขายให้ลูกค้าไป 8,160 บาท นักเรียนจะหาขาดทุนจากไหนคะ ขาดจำนวนเงินที่ขาดทุนจากการเอา 9,600 กับ 8,160 มาทำไมกันคะ ลบกันใช่ไหมคะเอาละค่ะเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดคือทุน 9,600 บาท ขาดทุนมาจาก 9,600 ลบราคาขาย 8,160 บาท เท่าไหร่เอ่ยขาดทุนไปเท่าไหร่คะ 1,440 บาทนะคะเอาละค่ะในการแสดงวิธีหาคำตอบในบรรทัดที่2เราจะเขียนจากสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเหมือนกับที่โจทย์ถามเลยคือถ้าทุน100บาทขาดทุนกี่บาท ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะคิดคำนวณคำตอบนะคะเอาละค่ะนักเรียนจะทำอย่างไรคะเราหาส่วนที่ขาดทุนเราก็จะเขียนสุเงินที่ขาดทุนต่อทุนนะคะต่อทุนที่ร้านค้าซื้อมานั่นก็คือ 1,440 ต่อเท่าไหร่เอ่ยต่อ 9,600 แล้วก็คูณ 100 เพื่อหาขาดทุนเป็นร้อยละนะคะเอาละค่ะตรงนี้นักเรียนคิดคำนวณคำตอบอย่างไรคะตัด0 2ตัวนี้ออกได้เลยใช่ไหมคะตัด2ตัวนี้และที่เหลือก็คือ 1,440 หารด้วย 96 นะคะลองคิดดูนะคะว่าได้เท่าไหร่เฉลยนะคะหารกันแล้วได้15แสดงว่าถ้าลงทุน100บาทร้านค้าก็จะขาดทุน15บาทอันนี้เป็นการหาขาดทุนที่อยู่ในรูปของร้อยละนะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาสรุปคำตอบค่ะร้านค้าขาดทุนร้อยละ15นะคะไม่ต้องใส่หน่วยนะคะเพราะมีคำว่าร้อยละแล้วเอาละค่ะมาดูในวิธีลัดนะคะวิธีลัดก็จะคิดจากตรงนี้เลยค่ะคิดจากขาดทุนต่อทุนคูณ100นะคะเอาละค่ะการหาขาดทุนร้อยละเราสามารถหาได้จากอัตราส่วนขาดทุนต่อทุนคูณ100แล้วก็แทนค่าด้วยตัวเลขนะคะก็ขาดทุน 1,440 บาทจากการลงทุนซื้อมา 9,600 บาทคูณกับ100และนักเรียนก็ตัดทอนก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ15เช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะวิธีนี้เป็นวิธีลัดนะคะนักเรียนถ้านักเรียนจำวิธีคิดได้หรือจำสูตรของมันได้นักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้รวดเร็วขึ้นนะคะยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะมาดูกันเลยค่ะตัวอย่างนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดราคาสินค้าร้านค้าติดราคาขายชุดรับแขกไว้ 4,500 บาทขายไปราคา 2,925 บาทร้านค้าลดราคาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับลดราคาร้อยละเท่าไหร่ความหมายเหมือนกันคิดแบบเดียวกันนะคะเอาละค่ะนักเรียนเห็นจำนวนเงินไหมคะติดไว้ 4,500 ขายให้ลูกค้า 2,925 บาท ลดราคาให้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอามาทำไมกันคะ ลบกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ บรรทัดแรกในการแสดงวิธีหาคำตอบ เราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนด แล้วก็หาเงินที่ขาดทุนด้วยนะขอโทษค่ะ หาเงินที่ลดราคาให้ลูกค้าไปนะคะ ก็จะได้ว่าติดราคาขาย 4,500 บาท ลดราคา 4,500 ลบ 2,925 บาท ก็จะได้เหลือ 1,575 ตรงนี้เป็นจำนวนเงินที่ลดราคาให้ลูกค้านะคะเอาค่ะบรรทัดที่2ในการแสดงวิธีหาคำตอบ เราจะนำความหมายจากคำถามในโจทย์มาเขียนอธิบายนะคะ ก็คือถ้าติดราคา 100 บาท ลดราคาให้กี่บาทนะคะ ถ้าติดราคาขาย 100 บาท ลดราคาให้กี่บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เอาละค่ะ ตรงนี้สำคัญอีกแล้ว เราจะเขียนอัตราส่วนอย่างไร ในเมื่อเราหาส่วนที่จำนวนเงินที่ลดราคา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเงินที่ลดราคาจากบรรทัดแรกคือ 1,575 เขียนเป็นอัตราส่วนต่อเงินที่ติดจำนวนเงินที่ติดราคาขายไว้นะคะ ก็จะได้ 1,575 ต่อ 4,500 แล้วคูณอะไรคะ การคิดค่าร้อยละ ก็คูณ 100 นะคะ คูณ 100 ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าลงท้ายด้วย0 2ตัวเหมือนกัน เราจะตัดออกเลยนะคะ วิธีลัดในการตัดทอน ก็จะเหลือ 1,575 หารด้วย 45 นักเรียนลองหารดูนะคะ ว่าได้เท่าไหร่คะ หลังจากตัดศูนย์แล้วนะคะ นะคะ คุณครูตัดให้ดูนะคะ จะได้1แล้วก็อันนี้เอา 45 หารนะคะโทษค่ะเอา 100 หาร ตัดทอนก็จะได้ 1 กับ 45 หรือนักเรียนอาจจะใช้ตัด0 2ตัวออกก็จะ 45 เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะคำตอบก็คือ ถ้าติดราคาขาย 100 บาทจะลดราคาให้ 35 บาทนะคะ ทีนี้สรุปค่ะ สรุปเป็นเปอร์เซ็นต์ ตอบนะคะ ร้านค้าลดราคาคิดเป็น 35% นะคะ วิธีลัดค่ะ วิธีลัดทำอย่างไรคะ ก็คิดจากบรรทัดที่2นี้เลยนะคะ ในเมื่อเราต้องการหาลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ เราก็จะต้องนำส่วนที่จำนวนเงินที่เขาลดให้ส่วนด้วยราคาที่ติดไว้แล้วก็คูณกับอะไรคะ คูณกับ 100 แล้วเราก็แทนค่าด้วยจำนวนเงินนะคะ ตามนี้นะคะ ลดให้ 1,575 บาท ติดราคาไว้เดิม 4,500 แล้วก็คูณ 100 เมื่อนักเรียนตัดศูนย์ออกคิดคำนวณก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกับข้างบนนี้นะคะ ก็คือ 35 บาท และเราก็มาสรุปว่าร้านค้าลดราคาคิดเป็นร้อยละ 35 หรือ 35% นะคะ เอาละค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องการหากำไรลดราคาขาดทุนเป็นร้อยละนะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ